ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังไมหังกิปเมวสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะกิปเมวสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวาชันตุสัพพโรโค
วิวัชชันตุสัพพโรโค
วินาศตุมาเมภว
วินัส ตุมา ภวัตตุอันตรายโย
ตุอัน โยสุขีที
สุขีทีขายุโก
ขายุโกภเวอภิวาทนาสี
อภิวาทนาสี
ลิสนิ
ลิส นิจังวุธาป
พุทธาป จาย
จายโน
โน จัตตารโอธรรมาวัฏ
ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ติอายุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต
ภาลัง
พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติ จัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติธรรมพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติธรรมพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัต จะธรรมาวัฏันเตพระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจจะทาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจจะทาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติมาคสัจจะทาพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติมาคสัจจะทารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจจะธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจจะทาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภาลสัจจะทาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภาลสัจจะทาพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติภาลสัจจะทารติจัตตารโอพระมหาอปมัญญาธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติ จัตตารโอพระมหา สัจธรรมาวัฏันเตสาปทุกสัจธรสาปทุกสมุทัยสัจธรสาปทุกสมุทัยมาคสัจธร สาปทุกสมุทัยมาคนิโรธสัจธรเต สีตังอุณหังปฏิหันติตโตวาลมิคานิจสิริงสเปจะมะคะเสสิสิเร
จาปิ
โพธิโยตโตวาตาตโปโคโรสัญชาโตปฏิหัน
ยติเล
นาทันจะสุขาทันจะชายิตุงจะวิปัสสิตุงมหามุทิตาพรหมวิหารทานัง
สัง
คาสะอาคังพุทเทหิวันนิตังตัสมาหิปันดิโตโปโส
สัมปัส
สังอาธมาตโนมหามุทิตาพรหมวิหารธรเมการเยวาสเยทปหุต
สุเต
เตสังอันนันจะปานันจะวัฏเสนาสนานิจะทะเทยะอุชุภูเตสุวิ
ปัสสัน
เนนะเจตสาเตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุก
ขาปโนทนัง
ยังโสธัมมมิทัญญายปริเนพาตยนาสโวติอาคโตเวปัสสันนานัง
อาคัง
ธัมมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสันนานังทักขิเนยเยอนุต
ตเร
อาเคธัมเมปัสสันนานังวิราคูปัสเมสุเขอาเคสังเค
ปัสสัน
นานังปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังททตัง
อาคัง
ปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขัง
พลัง
อาคาสทาตาเมธาวิอาคธรรมสมาหิโตอานะโพโตมนุโสวังอาคา
ปะโต
ปโมทติติ อายุโทพละโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตา
เมธาวี
สุขังโสอธิคาชติอายุงทัตตวาพลังวันนัง
สุขัน
จะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาทยัต
ทุ
ปปัชชติติอทาสิเมอากาสิเมยาติเมต
ตา
สขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุษ
สรัง
นาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาณตัง
เปตา
นามาทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทินนัง
สั งคัมหิสุปฏิ
ทิตาเทคาราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจายัง
นิทัส
สิโตเปตานะปูชาจักตังอุลาราพลัญจะภิกขุนมโนปทินนังอัมเหหิปุญ
ยังปสุตัง
อนาปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอทาสิเตอากาสิเตยาติเมตตาสขาจเตเปตานัง
ทักขินังทัจ
ชาปุเพกตมโนสรังนหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเท
วนา
นตังเปตานมัทธายะเอวังติทันติญาตโยอายัญจะโค
ทักขินา
ทินนาสังคัมมิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจายัง
นิทัสสิโตเป
ตานาปูชาจักตังอุลาราพลัญจะภิกขุนมโน
ปทิน
นางตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติตยาปุญญังปสุตังอนาปกันติ กาเลททันติสปัญญาวทันโยเวตมัจจรากาเลนะทินนังอริเยสุอุจุภู
เตสุ
ตาทิสุเวปัสสนมนาตัสสวิปุลาโหติทักขินายเยตตาอนุโม
ทันติ
วยาวาจังกรนติวาเตนะทัก
นะทัก
ขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสสมาทเทอปฏิวาน
จิตโตยะถ
ทินังมหาพลังปุญญานิอัตตโลกัสสมิงปฏิทาหุนติปานินันติปริพุตตาโภคาม
พตาภัจ
จาวิตินางอาปทาสุเมอุทาคาทาขินาทินนาอโทปัญจภลีกตาอุปัต
ทิตา
ศีลสมาธิปัญญวันโตสัญญตาวรมหาพรหมปัญญาจาริโนยะ
ทัง
โภคเมชยปันดิโตคารมาวสังโสเมอาทวงอนุปาโตกตังอนันุตาปิยัง
เอตัง
อนุสรังมาโจอริยธรรมเมธิโตนโรอิเทวนังปสังสันติเปจสัพ
เพ
ปโมทติติยาสมิงปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัต ธรรมปฏิโรปเทเสกาเปติวาสังปันดิตชาติโยศีลสมาธิปัญญวันเตถโพเชตวา
สัญญเต
วรมหาพรหมปัญญาจาริโนยาตาตวรมหาพรหมปัญญาตาอาสุงตาสังทากินามา
ทิเสตาปู
ชิตาปูชยันติมานิตามานยันตินางตโตนางอนุคัมปันติมาตาปุต
ตัง
วะโหรสังวรมหาพรหมปัญญาตานุกัมปิโตโปโส
สทา
ภัทรานิปัสสติยานิทัส สยมโพตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคสาเพวะ
ภูตา
สุมนาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังสุภาสิตังกินจิปิโวพเนโมปุญเยสตุปาม
ภกรัง
อปาปังสยมภูธรโมปเทสังอนุการกานังตัสมาหิสยมภูตานิสเมนตุสาเพเมตัง
กโร
มามานุสิยาปชายสยมภูเตสุภาหังคตภาติกายทิวาจรัต
โตจะ
หรันติเยภลิงปัจโจปการังอภิกังขมานาเตโคมนุสสาตนุกาม นุภาวาสยมโพตาวิเศเสนมเหติกาจะอเทสมานามนุเชหิยาตาตัส
สมา
หิเนราคามะปมาตานมิยันติเยปมัต
ตาย
ยถามตาติอาชมยาอปาจเวคิตวายโยปินดาปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายานมาทายานมันดนายานวิภูสนายายาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายา วิหิงสุปราติยาวรมหาพรหมปัญญาจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหัง
คามินวันจะ
เวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะปาสุวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสปินดปาตัง
ปฏิเส
วามิเนวาทวายานมาทายานมันดนายานวิภูสนายายาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายา วิหิงสุปราติยาวรมหาพรหมปัญญาจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหัง คามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสวิหารโรจาติ ยถาปัจจยังปวัตตมานังเทียตุมัตตเมเวตังยาทิทางปินตปาโตตทุปปุญ
ชโก
จะโปคโลเทียตุมัตตโกโพธิสยถาโคตโพธิสัตโต สาชีโวอสุญโยสาโพปนายังปินดปาโตอชิคุชนีโยอิมังอโปติกายังปัต
ตวา
อติวิยาชิโคชนีโยชายาติตถาปัจจยังปวัตตมานังเทียตุมัน
ตเมเวตัง
ยะทิทางปินดปาโตตทุปพุญชโกจะปุคโลเทียตุมัตตโกตถาคตโพธิสัตโตสาชีโวอสุญโยสาโพปนายังปินดปาโตอชิคุ
นี
ชนีโยอิมังอโปติกายังปัตตวาอติวิยาอชิคุชนีโยชายาติภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพพุทธตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทา
โสทิ
ภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพธรรมตาสัพพธรรมานุภา
เวนัส
สทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพสังฆตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพพรหมตาสัพพพรหมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพพรหมตาสัพพพรหมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพพรหมตาสัพพพรหมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพพรหมณตาสัพพพรหมนานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพปริตาสัพพปริยานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพ
พมังคลัง
ราคันตุสัพพเปรียมมตาสัพพเปรียมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเปรียมมนตาสัพพเปรียมมนานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเขมตาสัพพเขมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเขมรตาสัพพเขมรานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพ พลังราคันตุสัพพคเมรตาสัพพคเมรานุภาเวนัสทาโสทีภาวันตุเม